สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Toyota Altis New หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ เป็นรถปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลเท่านั้นเลย เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน หกพัน นิดๆตลอด เอาขออภัยค่ะพี่ๆผ่อน แปดพัน นิดๆตลอดอายุสัญญานะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวังประวัติศูนย์ ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันศุกร์จะมาบอกรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ในช่วงถัดไปเลยนะคะ พี่ๆนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะวันศุกร์จะพาพี่ๆมาชม Toyota Altis New หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ เป็นรถปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะ ตกเฉลี่ยต่อปีแล้วก็ถือว่าใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะพี่ๆนะ คันนี้ราคานะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นิดๆตลอดอายุสัญญา พี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยช่องทางด้านล่าง ศูนย์หกสี่ ห้าสองสาม หนึ่งหนึ่งศูนย์หก นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้นะ บี อี ดับเบิลยู underscore ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ติดต่อพูดคุยกันก่อนได้เลย หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ ก็มาเจอกับเซลล์วันศุกร์ได้ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ พี่ๆ เข้ามาเจอเข้ามาพูดคุยเข้ามาลอง test drive ขับขี่กันก่อนได้เลย ต้องบอกนะคะว่ารถทุกคันของเพชรยนต์นะ มีบริการตรวจให้พี่ๆแล้วนะคะ มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะคะ หากตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะคะ พี่ๆเต็มจำนวนเงินแน่นอนนะคะ ต้องบอกนะเส้นสายเดินชัดมากๆคันนี้พี่ๆไม่มีการชนหนักไม่มีรอยลักยิ้มแน่นอนนะคะ เส้นสายให้พี่ๆเห็นแบบนี้เลย ในส่วนไฟหน้านะคะ ได้มันเป็นแบบฮาโลเจนโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ สภาพรถถือว่าสวยงามมากๆ ป้ายทะเบียนก็สวยมากๆเช่นกัน เก้ากไก่ททหาร แปดสองสามสาม คันนี้ได้มาแบบสวยๆเลยพี่ๆเนาะมาดูในส่วนของตัวแก้มนะคะ ตัวแก้มแนบชิดสนิทกันดีนะคะ ไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอน แล้วก็นะคะในส่วนของตัวล้อได้มันเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขอบ สิบหก ยาง จะเป็นปี ยี่สิบสาม นะ ต้องบอกเลยว่ายางเป็นของมิชลินด้วยนะคะพี่ๆ ดอกยางลึกๆขับได้อีกยาวๆ ไม่ว่าพี่ๆจะขับในเมืองขับออกต่างจังหวัดขับกรุงเทพนะคะ ขับได้สบายๆ ดิสเบรกมีมาให้แล้วทั้งหมด สี่ ล้อกันไปเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เส้นสายเดินสวยงามมากๆเลยนะคะ ใครกำลังตามหารถหน่วยงาน มือเดียวปลดระวังนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ นี่กระจกปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วในตัว กุญแจจะได้มาเป็นแบบ smart keyless นะพี่ๆนะ โครงสร้างเดิมแท้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันเลยพี่ๆ นี่โตโยต้านะคะ กระจกปั๊มตาโตโยต้านะแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตไม่มีร่องรอยการหมุนการไขการขยับนะคะ นี่น็อตเสาบีนะคะ อยู่ครบๆ ให้พี่ๆดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะ เผื่อพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมากรุงเทพนะคะ ไม่เป็นไรดูคลิปนี้เหมือนมาดูรถจริงๆที่บริษัทเลย หัวน็อตไม่มีร่องรอยการหมุนการไขการขยับแผ่นเพจไม่มีร่องรอยการถลอกนะคะแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะพี่ๆสภาพรถสวยๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ กลมๆ เม็ดอาร์คกลมๆ คมๆ เรียงเส้นเรียงเม็ดกันสวยงามมากๆ พี่ๆจ๋า นี่ สภาพรถสวยพร้อมใช้ได้ไปแล้วนะคะ ไม่ต้องมาคอยกังวล ในเรื่องของต้องมาคอยนั่งซ่อมนะคะ กังวลว่าต้องซ่อมเมื่อไหร่ต้องซ่อม เยอะไหมนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยพี่ๆ เรามีรับประกันหลังการขายให้ทุกวันนะคะ ของแถมมากมายจุกๆเลยนะ นี่ปั๊มตาโตโยต้านะคะ นี่หัวน็อตหัวน็อตเดิมๆนะคะพี่ๆนะหัวน็อตเดิมๆเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คเดี๋ยวให้แอบดูเม็ดอาร์คนี่เม็ดอาร์คนะคะรอยคีบ robot โรงงานยังมีอยู่นะพี่ๆนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะของการดูรถนะว่ามีการชนมาหรือเปล่านะคะ ดูตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรอยคีบ robot โรงงานนะคะ ในส่วนของ robot เขาจะเอาตรงนี้ไปคีบเนาะแล้วก็ไม่ว่านะคะจะตัวถังตรงนี้จะเป็นสีอะไร เวลา robot เขาปล่อยเขาต้องมีคีบรอยคีบ robot ตรงนี้อยู่ด้วยนะพี่ๆนะ ถ้าโดนพ่นสีทับนะคะ หรือว่าโดน เอ่อ อะไรนะ แสดงว่าพี่ๆสงสัยได้เลยว่าอาจมีการชนหนักมาแน่นอนนะคะพี่ๆนะ ในส่วนของนะคะไฟท้ายนะคะ ก็จะได้มันเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้นะคะ อยู่ครบๆตัวหนังสือไม่มีหายนะคะ นี่ Corolla Altis แบบนี้อยู่ครบๆเลยพี่ๆจ๋านี่ สภาพรถถือว่าใหม่มากพร้อมใช้มากๆ ให้พี่ๆดูรอบคันเลย เดี๋ยว จะพาไปดูภายในตัวรถนะพี่ๆนะ ดูรอบคันกันก่อนนะคะ เส้นสายถือว่าเดินสวยเลยเนาะคันนี้เส้นสายถือว่าเดินชัดมาก โครงสร้างเดิมๆ เดี๋ยวมาเปิดดูด้านหลังกันก่อนดีกว่า นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูด้านหลังกันก่อน มา เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังก่อนเลยนะพี่ๆนะ ไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนเลยนะคะ นี่ ไฟแท้ไฟเดิมโครงสร้างแท้เดิมเลย หัวน็อตไม่มีร่องรอยการหมุนการไขนะคะ การขยับ ให้พี่ๆดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะ ใครที่ สะดวกวิดีโอคอลมาดูรถก็สามารถโทรมาได้เลยนะ ทักมาโทรมาได้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่ เปิดออกมาก็จะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่แม่แรงประแจมีมาให้แล้วครบๆนะคะเผื่อเกิดกรณีฉุกเฉินพี่ๆจะได้หยิบในส่วนของตรงนี้ไปใช้ แต่ต้องบอกก่อนว่า เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ก็คือ W Smart เนาะบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ว่าจะยางแตกแบตหมด น้ำมันหมดนะคะ พี่ๆนะคะสามารถใช้ในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินนี้ได้เลย หนึ่ง ปีนะคะ สองหมื่น โลนั่นเองค่ะนะ ของแถมเยอะๆ มากมายจัดเต็มใครสนใจทักมาโทรมานะคะ ศูนย์หกสี่ ห้าสองสาม หนึ่งหนึ่งศูนย์หก นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้ บี อี ดับเบิลยู underscore ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ นี่โครงสร้างเดิมแท้เลยพี่ๆ โครงสร้างเดิมแท้เม็ดอาร์คนะคะ กลมๆนะคะ รอยคีบ robot โรงงานยังมีอยู่นะพี่ๆนะ ยังมีอยู่นะคะ ภายในตัวรถนะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยงามสภาพใหม่กิฟเลยนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะ มีเป็นที่รองรับคาร์ซีทให้ทั้งหมด สอง จุดเรียบร้อยแล้วเลยนะ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้มีแอร์หลังมาให้นะคะ คันนี้ปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหก มีแอร์หลังมาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆ ภายในสวยพร้อมใช้เลย ใครสนใจรีบทักรีบโทรมาได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ หัวน็อตนะคะไม่มีร่องรอยการหมุนการไขการขยับนะคะน็อตสอบีอยู่ครบๆแบบนี้นะพี่ๆนะน็อตสอบีอยู่ครบๆเลยนะ อืมเม็ดอาร์คกลมๆคมๆนะคะพี่ๆ แบบนี้กันไปเลยนะสภาพรถถือว่าสวยงามมากๆเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันบ้างดีกว่า มาเดี๋ยวหยิบกุญแจก่อนนะคะ จะเป็น กุญแจแบบ smart keyless เราเหยียบเบรกเนาะแล้วเราก็กดปุ่ม push start ตรงนี้นะคะเครื่องเงียบ เครื่องเงียบแอร์เย็นนะคะกุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนี่ เครื่องเงียบแอร์เย็นมากนะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ multifunction แบบนี้เลยเพิ่มเสียงนะคะเพิ่มเสียงรับสายนี่ได้หมดเลยในตัวเดียวนะคะพี่ๆนะ คันนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้แอร์แบ็กก็มีมาให้แล้วนะคะทั้งหมดเจ็ดใบแอร์นะคะปรับได้อยากได้เย็นขนาดไหนเราปรับได้เลยพี่ๆจ๋า บลูทูธเชื่อมได้นะคะพี่ๆนะสภาพรถสวยงามมากๆแอร์แบ็กมีมาให้แล้วเจ็ดใบนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากได้รถไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะคันนี้นะ ถือว่าราคาดีเลยนะพี่ๆจ๋าราคารถจากป้ายแดงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี สี่เจ็ดเก้า นะคะ ปีสิบเก้า ไมล์แสนหกเครื่องเบนซินสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะใครสนใจ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะคะสามารถทักมาโทรมานะคะช่องทางด้านล่างได้เลยนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้โหมดการลื่นการถลายมีมาให้แล้วครบๆนะคะพี่ๆจ๋าสภาพรถถือว่าสวยงาม มากนะพี่ๆสภาพรถถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปกันต่อนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะมาต่อกันสำหรับด้านหน้าห้องเครื่องนะคะพี่ๆนะเดี๋ยววันศุกร์ขออนุญาตไล่ดูจากหัวน็อตกันก่อนเลยดีกว่านะคะนี่ หัวน็อตนะคะไม่มีร่องรอยการหมุนการไขการขยับนะคะโครงสร้างเดิมๆนะพี่ๆนะเม็ดอาร์กลมๆคมๆเรียงเส้นเรียงเม็ดไม่มีร่องรอยการแกะใดๆทั้งสิ้นเลยนะในส่วนของตัวไฟนะคะก็จะได้มาเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะโครงสร้างสภาพรถนะคะเดิมแท้โรงงานเลยพี่ๆห้องเครื่องแน่นๆกันไปแบบนี้นะนี่ห้องเครื่องแน่นๆนะคะเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คแบตเช็คอะไรให้พี่ๆหมดหายห่วงนะพี่ๆจ๋า นี่มั่นใจได้เลยนะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะพี่ๆรูระบายอากาศนะคะไม่มีการโดนเคาะโดนแงะโดนแกะใดๆทั้งสิ้นเลยนะป้ายคำตรงคำเตือนนะคะอยู่ครบๆกันไปแบบนี้เลยนะมีนะคะในส่วนของนี่ปั๊มตาโตโยต้าด้วยนะคะของเดิมแน่นอนพี่ๆของเดิมแน่นอนแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะคะไม่มีคราบของเหลวหรือว่าคราบน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดหากพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักมาโทรมาได้เลยคันนี้สี่สูบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะพี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่นะคะรถสเปคนี้สไตล์นี้นะคะรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางทักมาโทรมาได้เลยนะคะวันศุกร์ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ สองจุดเจ็ดเก้า พี่ๆท่านไหนที่สนใจ นะรีบทักมาได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะได้หมดเลยอาชีพอิสระออกได้แน่นอนนะคะพี่ๆนะขอแค่มี หนังสือรองรับรายได้ชัดเจนนะคะพี่ๆจ๋าขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรมีเครดิตนะคะใครสนใจทักมาโทรมาได้เลยปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะพี่ๆนะติดต่อช่องทางด้านล่างมาได้เลยโทรหาเซลล์วันศุกร์โดยตรงนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ